สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับวิดีโอของช่อง ความรู้ SEO นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการหาบทความฟรีนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีการหาบทความฟรีวิธีนี้นะครับ ง่ายๆเลย คือการแปลภาษานะครับ การแปลภาษา โดยใช้ภาษา ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ในการ หาบทความนะครับ สำหรับตัวบทความหรือตัวคอนเทนต์นะครับ หลักๆผมจะสอนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนทำเว็บภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าต้องไปจ้างเขาเสียเงิน แล้วก็ อาจจะต้องแบบเขียนเอง ซึ่งเสียเวลาเยอะมากนะครับ แต่ถ้าใครพอมีงบประมาณนะครับ ผมแนะนำให้จ้างเขียนนะครับ ให้จ้างเขียน หรือ ถ้าใคร พอเขียนเองเป็นนะครับ ก็ ลองเขียนดูนะครับอาจจะใช้วิธีที่ผมสอนให้นี่เป็น guideline ในการเขียนก็ได้นะครับผม ไม่ได้ยากนะครับ ซึ่งวิธีการแปลภาษาเนี่ย เราต้องมารู้ก่อนนะครับ ภาษาที่แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วอ่านแล้ว smooth หรืออ่านแล้วดูดีนะครับ มีอยู่ 3 ภาษานั้นครับ นั่นคือ 1. โปรตุเกสนะครับ 2. สเปน และ 3. อิตาลีนะครับ 3 ภาษานี้นะครับ เป็นภาษาที่ มีรากศัพท์มาจากภาษาลาตินนะครับ ซึ่งเป็นภาษาเดียวกับภาษาอังกฤษนะครับ มันจะแปลกลับมาเป็นภาษาอังกฤษได้ smooth ที่สุดนะครับ ซึ่ง หลักการในการทำของผมนะครับ หลักการมีแค่ว่า เราหาบทความที่เป็นภาษาต่างประเทศนะครับ ที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็น 3 ภาษาที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วแปลกลับมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นเราค่อยเช็คนะครับ เช็คว่าต้องเช็ค 2 อย่างนะครับ 1 คือเช็คว่า มันซ้ำกับคนอื่นไหม และ 2 คือต้องเช็คว่าตัว grammar ที่เราทำนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ สองเรื่องนี้เราต้องเช็คนะครับ เราต้องเช็ค สิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญในการทำตัวนี้เราต้องมารู้จักเครื่องมือก่อนนะครับ ที่เราจะใช้นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่เราต้องใช้นะครับ คือเพื่อให้สะดวกกับเรานะครับ ไม่ต้องมาแปล เข้าเว็บแปลนะครับ นั่นคือ Plugin Translate นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ พิมพ์คำว่า Translate Plugin ก็ได้นะครับ จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ Google Translate นะครับเราสามารถติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานซะ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันจะง่าย มันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ หรือเรากดเมาส์ขวาก็ได้นะครับ พอเรากดเมาส์ขวาเนี่ยมันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ แปลนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะแปลให้เราได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ สิ่งต่อมานะครับ สิ่งต่อมาเราอยากทำ key อะไรผมยกตัวอย่างนะครับ ผมจะทำคำว่า dog training หรือการฝึกสุนัขนะครับ เอาง่ายๆ เป็นภาษาโปรตุเกสก่อนก็แล้วกันเนาะ ภาษาโปรตุเกสคำนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับ พอเราแปลภาษา จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาโปรตุเกสเสร็จ เราก็ไปค้นในภาษาโปรตุเกสเลยนะครับ กด นะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ ค้นเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นเว็บที่เป็นภาษาโปรตุเกสเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะ เว็บนี้น่าจะมีบทความเยอะ พอเราเข้ามาเว็บนี้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ฝึกสุนัขฝึกอะไรประมาณนี้แทบทั้งหมดเลยครับผมเกี่ยวกับการฝึกว่าเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับเรามากดตัวนี้นะครับ ให้แปลนะครับ แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กลับมาเป็นอังกฤษนะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ แปลสักครู่นะครับแปลมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ยากไหมครับ นี่นะครับ How to train dog at home นะครับ อย่างเงี้ย สิ่งต่อมาที่ผมบอกนะครับ สิ่งที่เราต้องเช็คนะครับ นั่นคือ 1 คือเช็ค grammar นะครับ grammar เพื่อนๆนะครับ มาเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ grammarly.com นะครับ grammarly.com เจ้า grammarly.com เนี่ย เพื่อนๆก็สมัครสมาชิกมันซะมันให้ฟรีได้นะครับ ส่วนใครจะซื้อพรีเมียม ถ้ามีเงินก็ซื้อได้เลยนะครับ พรีเมียมมันราคาไม่แพงนะครับ แต่ ถ้าใครแบบมีเงินน้อย แต่อยากจะใช้แบบพรีเมียมมัน ผมก็แนะนำให้ไปซื้อที่ Group Buy นะครับ ที่ Group Buy Group Buy SEO True เติม S นะครับ .org นะครับ เว็บนี้มีนะครับเดี๋ยวผมบอกให้ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เว็บไซต์นี้ Group by SEO True นะครับ .org นะครับตัวนี้นะครับ ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้หมดเลยนะครับ เครื่องมือ มีเต็มไปหมดเลยนะครับ ใครจะซื้ออะไร เห็นไหมครับ นี่ครับ Grammarly เห็นไหมครับ ราคาประมาณ 5 เหรียญนะครับ ต่อเดือนนะครับ 5 เหรียญต่อเดือน แต่ว่า เพื่อนๆไปซื้อในแกรม นี่นะครับ มีทั้งสปรินท์มีทั้งอะไรก็ได้ 10 กว่าเหรียญนะครับ 10 11 เหรียญก็ประมาณ300 กว่าบาทครับ 350 ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสามารถซื้อตัวนี้ก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ลองดู ทีนี้นะครับ กลับมาเรื่องของเราต่อนะครับ วิธีต่อมาก็คือการเช็คนะครับ เช็คว่า บทความนี้ unique ไหม เราก็เอามาใส่เลยครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ มีแค่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ dog ต้องใส่ the dog นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้บทความที่แบบ โอเคแล้วครับผม อ่านแล้วพอรู้เรื่องนะครับ อ่านแล้วพอรู้เรื่อง จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเช็คขั้นที่2นะครับ คือเช็คว่าบทความนี้มีคนทำไหม ผม วิธีเช็คนะครับ เอาไปค้นเลยครับที่ Google แต่ก่อนจะค้นนะครับ ค้นเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ฟันหนูเข้าไปเลยครับผม ตัวฟันหนูนะครับ แล้วกด enter นะครับ ไม่พบการค้นหา แสดงว่าบทความแบบนี้ บทความนี้ โอกาสที่มันจะไม่มีคนไปทำนะครับ เยอะครับ เพื่อนๆต้องเช็คประมาณ 5-10 จุดนะครับ เช็คเยอะๆ เพื่อที่ว่าดูว่ามันจะมีซ้ำไหม ส่วนมากมันก็จะไม่ค่อยซ้ำนะครับ พอมันไม่ค่อยซ้ำเนี่ย แสดงว่ายังไม่มีคนแปลนะครับ เอามาทำเป็นภาษาอังกฤษ เว็บไซต์นี้นะครับ ก็จะเป็นของเพื่อนๆเลยนะครับผม นั่นคือเพื่อนๆก็สามารถทำได้ทุกบทความนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆดูตัวหัวข้ออื่น นี่นะครับ เพื่อนๆก็มาแปลเอาเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ครับ ก็จะได้อีกแล้วครับผม นี่บทความ เห็นไหมครับ แล้วก็แปลกลับมาเป็นภาษาอังกฤษซะ นะครับ แค่นี้เองเห็นไหมครับ จากนั้นเพื่อนๆก็เอาไปเช็ค grammar ซะก็แค่นั้นนะครับผมแล้วก็เช็คว่ามันซ้ำอีกไหม แล้วเพื่อนๆก็จะได้เป็นบทความของเพื่อนๆไปแล้วนะครับผม เพื่อนๆสามารถทำได้3ภาษานะครับไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาโปรตุเกสเพื่อนๆสามารถทำได้เป็นภาษาอิตาลีภาษาสเปนนะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้นะครับอิตาลีสเปนแล้วก็โปรตุเกส3ภาษานี้นะครับ หวังว่าคงไม่งงนะครับผมจะสรุปขั้นตอนคร่าวๆให้นะครับขั้นตอนคร่าวๆคือ 1 ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ Google Translate นะครับ พอ Google Translate แปลคำภาษาอังกฤษที่เพื่อนๆอยากจะทำนะครับแปลเป็นภาษา3ภาษานั่นคือ 1 โปรตุเกส 2 สเปน และ 3 คืออิตาลีนะครับภาษาไหนภาษาหนึ่งนะครับจากนั้นเอาคำที่เพื่อนๆแปลนะครับเอาคำที่เพื่อนๆแปลเข้าไปค้นใน Google นะครับเข้าไปค้นใน Google จากนั้นดูเว็บไซต์ใน Google นะครับที่มีบทความอยู่นะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปเลยนะครับพอเข้าไปเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆนะครับ แปลกลับมาเป็น ภาษาอังกฤษนะครับโดยการที่เพื่อนๆติดตั้งปลั๊กอินนะครับที่เป็น Google Translate นะครับเพื่อนๆก็สามารถ Translate ได้เลยนะครับจากนั้นเพื่อนๆนะครับเอามาเช็ค grammar นะครับโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ grammarly.com นะครับ grammarly.com เพื่อนๆเช็ค grammar พอเช็ค grammar เสร็จเพื่อนๆก็เช็คว่ามันซ้ำไหมนะครับโดยการใส่ฟันหนูเข้าไปนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมี เว็บที่เช็คบทความนะครับดีๆเพื่อนๆก็สามารถเอาไปเข้าไปเช็คได้นะครับมันก็จะเช็คเร็วขึ้น มีบางเว็บที่เขาเช็คให้ได้นะครับต้องเสียค่าบริการบางเว็บก็ไม่เสียนะครับแต่ผมไม่แนะนำเว็บไหนนะครับแต่ผมเช็ควิธีผมก็คือใส่ฟันหนูนะครับค่อมทั้งสองฝั่งนะครับเช็คหลายๆจุดนะครับประมาณ 5-10 จุดถ้า ไม่มีก็แสดงว่ามันไม่ซ้ำแล้วครับแค่นี้นะครับ การซ้ำของ Google นะครับให้ความรู้นิดนึงการซ้ำของ Google นะครับGoogle เนี่ย ซ้ำเนี่ย Google จะดูว่ามันมี Index นะครับบทความนั้นมี Index หรือมีอะไรใน Google ไหมครับถ้ามันไม่มีใน Index มันก็ไม่มีฐานข้อมูลที่เปรียบเทียบนะครับเว็บเราก็จะกลายเป็น ไอตัวที่เราเอาไปทำนะครับก็กลายเป็น Unique Content ไปนะครับ มีบางครั้งนะครับที่ผมเคยเจอก็คือผมเคยลงเว็บไซต์ก๊อปของเขามานะครับจากนั้นเว็บต้นฉบับเขาลบทิ้งนะครับของผมก็กลายเป็น Unique Content ไปนะครับผม แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ การซ้ำคือการเปรียบเทียบนะครับว่ามีซ้ำจากฐานข้อมูลหรือเปล่านะครับนี่คือการซ้ำนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ สำหรับ วิดีโอนี้นะครับก็จะสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับผมครับ ขอบคุณครับผมครับ